ได้สองตัว
โอ้ย
ครับผมสวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีกันยามแลงครับมาเฮือนเบาเฮงเบิ่งเบาหยอง เบาหยองสิปีนหัวแล้วครับ เอาเอาเปิดเข้าบ้านบ่ได้ครับ เบาเฮงล็อก เสร็จแล้วมาที่นี่ โอ้แสงแดดส่องครับพี่น้อง ว่าสิมาวานแห เอาปลาเบาเฮงไปเผาครับพี่น้อง นี่มาเฮือนเบาเฮงครับเลิกงานเลยก็เลยชวนเบาหยองมา เอาแมทออกก่อน สิเอาปลาไปเผาครับ โอ้ฝุ่นมาแล้วมาแล้วทางฝุ่นเบาเฮง โอ้ยเสือกับบ่ใส่ จักเพิ่นล้าง รถอิหยังเพิ่นไว้ อืมเอาเอาคุยอิหยังน้อจังบ่เปิดน่ะบักหยอง โอ้ อัน
โอ้ยยังถ่ายคลิปอยู่แล้วเอาละโอ้
คือคือเศร้าพงแท้
ฮะ
เศร้าพงเฮ็ดหยังเดี๋ยวนี้
โอ้ก็มันอยู่บ้านล้างรถจะใส่ผักเข้ามา
ว่า ว่าสิมาวานแห
ฮะ
สิมาวานแห
ว่าไหนก็ว่าสิล่ะ
โอ้กะสิวานนะว่าซั่นอะหยองมาล่ะเนาะ โอเคครับมาไปวานแหกันครับ คือแบกหัวอาหารมาถุงใหญ่แท้
ฮะ
คือเอาหัวอาหารมาถุงใหญ่แท้
ก็มีถุงเดียวเลย
เสียวป้า
ปลาขุน
เสียวป้าแค่ยี่สิบตัวไหมคือเอามาถุงใหญ่แท้
เออให้พ่อเลยให้มัน
ฮะ
พ่อได้วาน
โอ้ย
บ่าวเฮงปลาขุน
เบาหยองว่าสองร้อยนี่ยี่สิบตัวเด้
โอ้เอาละ
เออบ่าวเฮงปลาขุนเนาะ
โอเคตั้งแต่เรื่องเท่านั้นแหละ
โอ้ยยี่ห้ออิหยัง
เบทาโก
ยี่ห้ออะไรที่ให้ไอ้ปลาหัวหัน
ของโอ้
บ่แม่น
ทุกมือมันเศร้าคอยได้ให้หรอกปลา
เป็นหยัง
ให้อาหารผิดประเภทเลยนี่
ฮะ
เออ
บ่แม่นดอกมันแบบสิเศร้าเลี้ยงแล้วล่ะมันบ่ไหวหลายโพด
โอ้ โอ้อันนี้เอาไว้ให้กินบ่นี่
ไว้จะกินเจ้าของ
ไว้กินเจ้าของ โอ้พี่น้องมีแต่ตัวใหญ่ๆเลยครับนี่
ขายไปเป็นไง
คิดว่านี่ก็สลัดเท่านั้นเลยเนาะ
เอาละ
ตัวงูก็บ่าวเฮง
กินปลาหลายบ่เบิ่งพุงไหม โอ้
บ่าวเฮงนี่
ขับรถหลายเบิ่งขี้โพออก
ปลา ปลาเบิดบ่นี่ก็สลัดเท่านั้นแหล้ว
เอาละสลาดนะคนเฮาเนาะ
โอ้ย
อืม
สลาดแน่
เอ้าบ่เฮงอันนี้สิเฮ็ดจังได๋สิตักเอา
ตักเอาวานบ่อยวานมันถือหลายปลามันเฮากินน้ำบ่ทันมันสิปล่อยขึ้นก็ตายเบิดนะ
บ่
นี่บ่เนี่ยตัก
โอ้นี่แนวตัก
อ๋อ
สิตักเอาบนไหนบนบันไดนี่บ่
แม่น
ยังสิว่าไงปะนั่นน่ะ
โอ้
โอ้กับปลาเนาะคือปลาก็มาตัว
บุ้ยโอ้อ่ะครับพี่น้องมื้อนี้สิมา ตักเอาปลานิลบ่าวเฮงไปย่างครับ โอ้มีแต่ตัวใหญ่ๆด้วยนี่
นี่วิธีเอิ้นป้าเขา
ล้นบ่ล่ะนี่
มันตื่นนะยองใจมัน
ไม่ใช่
หน้าตามันยังมันแดดปลามตื่นนะ
อุ้ย
มันโง่เวลามันสิมากินกัน น่าเห็นว่าน่ะมันมันเพื่ออะไรเห็นไหม
ใส่
ตารางเนี่ย เออมันโง่
โอ้นี่นี่ นี่ขึ้นเต็มเลยนี่ปลานู่นนี่
อืมตบมือปุ๊บมันก็มาปั๊บ
อืม บรรยากาศอยู่สระ
เออขี่ตรง
ปลานิลบ่าวเฮงครับ ตะเวนก็กำลังสิตกดินพุ่นโอ้
ตัว
ใส่ตักบ่ได้
ตักทันทีแล้ว ให้อาหารก่อนแป๊บนึง
บ่
มันต้องมีสูตรตัว
โอ้ต้องมีสูตร
ปลาเขาเลี้ยง
เอาเอา
พิสูจน์พิสูจน์
โอ้
ต้องรอมันก่อนใจเย็น
หมานบ่เนาะ
กุ๊กกุ๊กกุ๊ก
โอ้ยกุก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 
โอ้ กุ๊ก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 นะ
ข่อยต้องยื่นแอบบ่นี่
ตรงนี้เยอะหน่อย
โอ้โอ้ อืม
เก็บไป บ่
โอ้ ตัวใหญ่ปานใดนี่ ถึงตัวละโลยัง
บ่มันเกี่ยวเลย
โอ้โอ้
คนนี้มันตักหยา
เดี๋ยวไอ้หยอง ให้บ่เฮงตัก
นะ
มันสิบ่ได้เลย
บ่ได้กินเด้มันตัก
บ่ได้ไปย่างเลย นั่นนั่นมันตื่นเลยหยอง
ยังท่านได้ไปใส่อยู่
ปลามันตื่นมึงไงหยองปลา โอ้ยยากกูจะมา
นี่
นี่เธอเอาบ่นี่
อย่าลงไปมันสิจะตักเอง
บ่ มันชีวิตไหน
โอ้สิได้ไปย่างบ่ล่ะ ได้สองตัว
โอ้ยสองตัวหยองบักไง
ได้สองตัวเนาะ
นี่ทำอีกแล้ว
แล้วเลย
เอาถือก่อนมันยังอยู่ขาตัวเดียวอยู่ ถุงมาใส่ด้วยล่ะ
โอ้โอ้เหนือยังอันนี้เลย
ถือขึ้นไป โอเค
เหนียวเค็งเหนียวเค็งนี่ ใส่เค็งนี่เออ
บอกมึงเอามึงเก้ามึงเก้าเลยเออมึงจะได้
เอา
เออมึงเก้ามึงเหนียวนี่ให้เร็ว
โอ้ยมันหูแล้ววะที่นี่ เจ้าเดอันนี้ลงไปเลยเป็นยัง
มาคือเก่ามาคือเก่า
ได้พอหาโต้วะเนาะมื้อนี้ <laughs> แล้วเลยวะที่นี่เอานี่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 มาให้ เอาเลย เออได้สองโตแล้วเอา
โอ้ ดูนี่ใครก็ทำได้ สงสัย
เอาเอาได้สี่โตแล้วครับ
จากทั้งหมดยี่สิบ
น้องไก่ที่เราไก่เถอะ
เดี๋ยวมันก็ลอยมาไหนละ
เอาแย่เข้าไปแย่เข้าไป หมานคักเลย
ตัวใหญ่ไหม
นี่ของไม่นี่
ใส่ เอาทางพี่บ่
กูหนักแข็งมาใส่หนักแข็ง
ให้ลูกไหลหัวหันให้ลูกจุดหลายเลย
บ่
ตัวนึงทั่วหลุด
เอาเลยเที่ยวสุดท้ายเอา เดี๋ยว เอาลงอีก คุณสาดไว้คุณเท่ามันสิเดี๋ยวมันกันลอยเข้ามาเออ
ให้มัน หัวมัวมันกินเนื้อ
เออ
เดี๋ยวให้มัน ตายใจก่อน
อืม หมานบ่เนาะ คืออยู่ใกล้แต่ละบัดทีนี้
เดี๋ยวมันลอยมาแล้วมันลอยมาแล้ว โอ้ยมันสิหอดยัง โอ้ย
<laughs> เด็กตัวหนึ่ง
มันตื่นเล่นซื่อ
ใหญ่อยู่
นี่นี่นี่วังนี้นี่ เอาครับพี่น้องมาตักปลา <laughs> เบาเฮง โอเค
โอ้
เอาพอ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 โอ้
สองสวยพ่อพ่อ
โอ้ครับโอ้ ตัวใหญ่เติบครับตัวใหญ่ครับพี่น้อง
น้ำไหลปลาไง
น้ำไหลนะนี่ฝนตกมาน้ำขึ้นเต็มขอบเลยครับ โอ้ โอเคครับพี่น้องเดี๋ยวไปย่างปลาก่อนครับพี่น้องแค่นี้นะครับผม
โอ้ยแม่ครับไอ้
ใส่ตัวใหญ่สำเลย
นี่นะ
อู้ อุ้ยอุ้ยอุ้ย
นั่นเนี่ย เอ้า
เอาเบิ่ง
นี่ ตัวละโล
โอ้ ตัวละโล
ฮะ สามโลกว่ากับสี่โลแล้ว
โอ้ โอเคครับพี่น้องได้ปลาไปย่างแล้วครับ
จะสั่งมึงอ่ะจะสั่งอยู่หุ่น
เอาสิสั่งอยู่บ่
จักแล้ว
โอ้ สองโลโอเค โอเคครับพี่น้องเดี๋ยวไปย่างปลาก่อนครับผม
เฮ้ยหมาของ